วันนี้นะครับผมผู้ชมผมมีร้านหนึ่งครับผมเป็นร้านผัดไทยที่ผมอยากแนะนำมากๆเลยนะฮะเป็นร้านผัดไทยที่อร่อยที่สุดในชีวิตของผมเลยซึ่งผมมั่นใจว่าเป็นร้านผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลกด้วยนะฮะก็สำหรับตัวผมนะครับคุณผู้ชมผมมั่นใจแล้วแหละน่าจะอร่อยที่สุดในโลกแล้วแหละเดี๋ยวผมขอผัดไทยรวมญาติเอาใส่จานนี้ผมจะเต็มๆเลยนะครับ
พี่อันนี้ไม่ใช่จานเหรอครับ
ครับผมจานครับผมก็เดี๋ยวใส่ผมมาเต็มๆตุนล้นเลยนะฮะ
ใส่หมดพี่จะทานหมดเหรอครับ พี่มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่คืออะไรครับ
ถ้าพี่ทานหมดนี้พี่ไม่ใช่คนแล้วนะ
ไม่ใช่คนโอ้โหมันเยอะมากเลยอ่ะอันนี้ประมาณกี่กิโลอ่ะพี่โอ้โหโคตรหนัก
อันนี้ประมาณ6 กิโลครับ
6 กิโลโคตรเยอะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Eater Chai มหาเทพกินสังหารนะฮะวันนี้ครับผมพกจานยักษ์มาอีกแล้วอยากจะรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่ศาลายากรมยุทธศึกษาทหารเรือจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้นะครับผมผู้ชมผมมีร้านหนึ่งครับผมเป็นร้านผัดไทยที่ผมอยากแนะนำมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวผมแล้วเป็นร้านผัดไทยที่แบบโคตรอร่อยมากๆที่ผมอยากมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้มาลองกินกันดูมากเลยนะเป็นร้านผัดไทยที่อร่อยที่สุดในชีวิตของผมเลยซึ่งผมมั่นใจว่าเป็นร้านผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลกด้วยนะฮะก็สำหรับตัวผมนะครับคุณผู้ชมผมมั่นใจแล้วแหละน่าจะอร่อยที่สุดในโลกแล้วแหละซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> ถ้าไม่อร่อยจริงๆนะผมไม่เอาจานยักษ์มากินหรอกฮะเพราะว่าถ้าเอาจานยักษ์มาคือต้องกินเยอะใช่ไหมพี่ถ้าไม่อร่อยแล้วมาทำจานยักษ์กินเยอะๆโอ้โหไม่หมดทรมานด้วยกินไปทรมานด้วยนะครับผมซึ่งผมก็มั่นใจแหละวันนี้ก็อร่อยครับพี่ก็กินเก่าผมครับผมเนี่ยผมกรมยุทธถิ่นเก่าผมเลยว่าผมก็มากินบ่อยอยู่แล้วนะฮะโอเคฮะงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูร้านกันเลยดีกว่าป่ะอยู่ใกล้ๆเลยครับผมอยู่ใกล้ๆตามมาครับผมคุณผู้ชม นี่เลยครับผมผัดไทยไฟนรกครับคุณผู้ชมแค่ชื่อก็แบบรู้สึกว่าถึงความแซ่บความดุเดือดแล้วนะฮะก็สังเกตกันง่ายๆเลยครับผมก็อยู่ที่ตรงข้ามกรมยุทธศึกษาทหารเรือนะผมชื่อร้านผัดไทยไฟนรกเนี่ยตามตึกได้เลยตึกสีฟ้าๆเทาๆผมไปดูกันดีกว่าไหมไปดูในร้านกันดีกว่าปะ มาครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมขอผัดไทยรวมญาติเอาเส้นจันทร์กับเส้นทาโร่ไหมอ่ะขอรวมญาติแบบเอาใส่จานนี้ผมจะเต็มๆเลยนะครับ
พี่อันนี้ไม่ใช่จานเหรอครับ
ครับผมจานครับผมก็เดี๋ยวใส่ผมมาเต็มๆตุนล้นเลยนะฮะ
ใส่หมดพี่จะทานหมดเหรอครับ
ก็หมดเดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะฮะ ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะหมดหรือเปล่านะ
ได้
โอเคครับรบกวนหน่อยนะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมงงกันใช่ไหมว่ารวมญาติเนี่ย
ครับ ได้ครับ
<laughs> จะหน้าตาผมบอกแล้วว่าที่สุดแล้วผมเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาออกมายังไงรวมญาติไปดูกันเลยโคตรน่ากินคุณผู้ชมไปดูกันไป โอ้โคตรหิวเลยอุ้ยมาแล้วโอ้โห
พี่มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่คืออะไรครับ
ถ้าพี่ทานหมดนี้พี่ไม่ใช่คนแล้วนะ
ไม่ใช่คนตอนนี้เป็นอะไรอะมนุษย์ต่างดาวเหรอ โอ้โหมันเยอะมากเลยอะอันนี้ประมาณกี่กิโลอ่ะพี่โอ้โหโคตรหนัก
อันนี้ประมาณ6 กิโลครับ
6 กิโลโคตรเยอะโคตรน่ากินอันนี้คือรวมญาตินะครับ
ใช่ครับ
นี่แหละคุณผู้ชมที่บอกว่าหน้าตาของรวมญาตินะครับผมอลังการสุดๆวันนี้
ไม่น่าถาม
เฮ้ย น้ำจิ้มพี่ดูจานผมดิ น้ำจิ้ม แบบตะมูตะมีมากคุณผู้ชมไม่พอพี่ผมขอใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหม
ได้
ครับผมครับ มา
ดูนะครับ
โอ้ อันนี้ไม่ได้ประชดผมใช่ไหม เยอะมากครับผมผู้ชมขอบคุณมากครับผมพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
แค่น้ำจิ้มนี้ก็คืออิ่มแล้วนะนี่แล้วผมที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าเป็นผัดไทยรวมญาติที่แบบแสนอร่อยที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับผมที่ผมเคยกินมาเป็นผัดไทยที่น่าจะที่สุดแล้วแหละนะฮะคุณผู้ชมต้องมาลองกันนะครับผมต้องมากินกันดูก็ท็อปปิ้งของผัดไทยรวมญาตินะผมมีหมูแดงนะฮะดูดิโอ้เส้นทาโร่ อร่อยหมูแดงเขาเนี่ยแบบไม่ต้องจำเป็นต้องแบบไปราดแบบน้ำหมูแดงนะพี่คือแบบรสชาติคือมันเด่นชัดอยู่แล้วของเนื้อหมูแดงแล้วก็เส้นของทาโร่นี่คือเขามีความนุ่มคือแบบมันโคตรเข้าอ่ะอร่อย อร่อยมากนี่ฮะคุณผู้ชมหมูกรอบครับผมโอ้โคตรน่ากินหมูกรอบตัวเบิ่มๆกรอบๆเลยนะ เนื้อหมูกรอบนุ่มแน่นกรอบมากนี่ครับผมก็จะมีปลาหมึกด้วยนะฮะปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคุณผู้ชมกุ้งตัวเบิ่มๆเลยรวมญาติของเมนูทะเล ปลาหมึกโคตรนุ่มเลยนุ่มแบบละลายอ่ะ กุ้ง ไม่ต้องแกะเปลือกเลยเนื้อตัวโอ้ยอร่อยมากมาฮะตักคำโตๆเลยฮะ ฟินอร่อยมากรสชาติที่คุ้นเคยนะฮะ ปกติคือถ้าเราตักแบบเป็นคำโตๆเลยแบบมันจะลดแล้วใช่ไหมอันนี้คือแบบไม่ลดเลยนะโอ้ย พี่ผมว่าเดี๋ยวเพื่อความอร่อยหน่อยไหมผมขอราดหน่อยนะขอราดก่อนแล้วกัน
ไล่ก่อนเลย
ฉ่ำมากคุณผู้ชมอุ้ย น้ำจิ้มของยังเด็ดเหมือนเดิมฮะโคตรอร่อยเลยน้ำจิ้มอ่ะ โอ้ยังร้อนๆเลยพี่ยังมีควันอยู่เลยอ่ะข้างใต้อ่ะแอร์เขาติดให้ตั้ง3ตัวเลยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าโคตรเย็นแต่ว่าอาหารเขาก็ยังร้อนอยู่นะให้สมกับนี่เลยพี่แอร์เย็นกับกินการกินผัดไทยไฟนรกนะผมเข้ากันสุดๆเลย
ครึ่งจานแล้วใช่
อะไรนะ
ครึ่งจานแล้ว
ครึ่งจานผมเนี่ยครึ่งกระเพาะแล้วเหมือนกันพี่ตอนนี้กำลังแบบเบียดกันมาเลยไม่รู้ว่าผมจะกินนี้หมดก่อนหรือผมจะอิ่มก่อนนะโอ้
6 โลบวกรวมน้ำเนี่ย
เอาเรื่องแต่ว่ารสชาติคืออร่อยอร่อยเหมือนเดิมพี่เราต้องบอกว่ามากินทีไรคือไม่ผิดหวัง ก็ตัวนี้นะผมที่ผมกินก็เป็นเส้นทาโร่นะนอกจากเส้นทาโร่เนี่ยก็จะมีเส้นจันทร์ด้วยแล้วก็วุ้นเส้นด้วยนะครับผมเส้นจันทร์นี่บอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้กันเลยนะฮะเหลือเยอะอยู่นะพี่
เยอะใช่
มา
ใช่ พี่ว่าถ่ายมานานแล้วนานแล้วนานแล้วเร่งนิดนึง
โอ้ย เร่งหน่อยใช่ไหม
เร่งนิดนึง
<laughs> กินชิวไป
ชิลไว้เลย
นานแล้วเดี๋ยวเบนซ์ตัดต่อยากใช่ไหมพี่ได้ไปลุยครับผมผู้ชมคำโตๆไปเลยฮะ
อ่า
เพื่อไม่เป็นการเสียน้ำใจของพี่เขาพี่ใส่เลยพี่ <coughs> หมดไปเลยถ้วยหนึ่งไปเลยจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วผมพี่
เอาแล้วผักกระจายครับ
ผักเหรอพี่โอ้โหเยอะขนาดนี้ให้ผมเอาพื้นที่ที่เหลือไปกินของหวานดีกว่าไหมแต่ถ้ากินก็กินได้แต่ว่ามันจะไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับของหวานไงกินของอร่อยดีกว่า
อ๋อ โอเคอ่าได้ได้
นะฮะหรือว่าจะให้ผมซดน้ำจิ้มไหมล่ะเอาสักถ้วยนึงไหมไม่ใช่นะ
ไม่อยากเลย
เอาไปเอาของหวานดีกว่าเนาะสั่งของหวานดีกว่าพี่ครับ <laughs> มีของหวานอะไรกินบ้างเฮ้ยยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ของหวานตอนนี้มีเป็นสลัดเฉาก๊วยครับพี่แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ครับ
งั้นเอามาอย่างละหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ ไปฮะไปรอดูของหวานกัน มาแล้วครับผมของหวานนะฮะนี่เป็นสละร้อยแก้วนะครับผมมีสละร้อยแก้วแล้วก็มีสตรอเบอรี่ร้อยแก้วแล้วก็มีเฉาก๊วยแล้วก็สละนะครับผมถึงเวลาได้กินของอร่อยแล้วสักทีนะครับมาผมเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละเมนูเลยนะฮะเทเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเทไว้ก่อนนะจะได้แบบเย็นๆมาฮะสละร้อยแก้ว หวานอมเปรี้ยว สดชื่นเลย
โอ้โห น้ำเข้มเลยเหรอ
อร่อย หมดแล้วมาผมสตรอเบอรี่ร้อยแก้ว เป็นกลิ่นหวานๆของสตรอเบอรี่แต่ไม่ค่อยเปรี้ยวนะไม่เปรี้ยวเท่าไอ้นั่นนะหวานๆเปรี้ยวๆแต่หวานมากกว่าแต่รวมๆคืออร่อยนะสตรอเบอรี่เขาแบบนุ่มเลย ไม่แข็ง ต่อมาฮะเฉาก๊วย เฉาก๊วยโคตรดีเลยเข้มข้นมาก แล้ว สำหรับร้านผัดไทยไฟนรกครับผมก็ตั้งอยู่ที่ศาลายาตรงข้ามกับกรมยุทธศึกษาทหารเรือเลยผมจังหวัดนครปฐมนะฮะเวลาเปิดปิดร้าน 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับสำหรับร้านผัดไทยไฟนรกเปิดทุกวันนะครับผมหยุดทุกวันอาทิตย์สำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะฮะสำหรับวันเสาร์นะครับผมเปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มนะฮะสำหรับรายละเอียดลิงก์เนี่ยผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมยังไงก็ตามกันมากินได้เยอะเลยครับผมแล้วก็ทางร้านเนี่ยเขามี Delivery ด้วยนะผมทั้งหมด 4 ช่องทางเลยก็จะมี Grab Line Man Food Panda และก็ Robinhood นะครับโอเคครับผู้ชมก็สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเป็นไงผมบอกแล้วว่าร้านเนี่ยคือแบบเด็ดที่สุดละอร่อยที่สุดละสำหรับผมนะผัดไทยนะโคตรอร่อยเลยอะนี่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย วันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนเลยครับบ๊ายบาย